สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะ มาพบกับทิฟฟี่ลาวแล้ว วันนี้ทิฟฟี่จะทำส้มตำค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะ ไม่ได้ไปหากุ้ง ไม่ได้ไปหาห้อย เรามาทำส้มตำกินกันค่ะ เดี๋ยวมาเลยส่วนผสมนะว่ามีอะไรมั่ง นี่จ้าส่วนผสมของทิฟฟี่ก็มี วัตถุดิบนะมี นมจีน แล้วก็ไอ้นี่ ไม่รู้เขาเรียกว่ามึกกว่าวายวายไรแต่ว่ามันเป็นตัวเล็กๆกัน ลวกเสร็จแล้วนะถึงกานี่ปูมา ลวกเสร็จแล้ว อันนี้ เส้นหล่อปอ ถึงกา เล็ดต่อเทสนะภาษาใต้เรียกต่อเทส ต่อแต่มีเรียกรายชื่อไอ้นี่ ผักชีฝรั่ง ผักกาดรั่งบ้านเราแหละ ถึงก็ส้มนาวแล้วก็หัวเทียม น้ำส้มข้ามมะเขือเทศถึงกาเครื่องปรุงกาทั่วไปค่ะ ถูกเพชร ผงชูรส น้ำปลาร้าถึงกาน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราไปตำกันเลย มาค่ะ อันดับแรกเราใส่หัวเทียมนะ สองหัว ถึงกาลูกเพชร สัก สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดหน่วยปอไม้เตี้ยวเพชร ประมาณเจ็ดลูก แปดลูกว่าใส่เส้นกัน อุ้ยเพชรไหมเนี่ย แต่กระทิมค่ะ ทิมไม่ลูกเพชรกับหัวเทียมเนียน สูตรไข่สูตรมันนะ ไม่มีสูตรตายตัวส้มตำ ไข่ที่ทำใส่ไรปันในก็ได้ มีไรก็ใส่ได้เลย อยากใส่รสชาติไหนก็ใส่ได้หมดเลย อ่ะ หัวเพชรเนียนแล้ว ใส่ น้ำตาล ถั่วฝักยาวไม่มีแล้วเหมือนเดิม น้ำตาลสัก นี่ค่ะ ครึ่งช้อนนี้นะ ประมาณหนึ่งช้อนชาได้มั้ง ประมาณ ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยเซ็บหน่อย ใส่หลายเซ็บหลายวะ แต่ว่าทิฟฟี่ใส่น้อยนะ เพราะว่าในน้ำปลาร้าสำเร็จรูปน่าจะเขาใส่เยอะแล้ว ลืมช้อน ใส่น้ำปลาร้าค่ะทีนี้ ช้อนหนึ่งเลย ใส่แต่น้ำปลาร้าที่ฟิล์มไม่ใส่ ไม่ใส่น้ำปลานะเพราะว่าใส่น้ำปลาร้ามากมันก็เค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำส้มนาว น้ำมะส้มนาวนี่ ใส่ฝ้าหนึ่งก้อน แล้วก็น้ำส้มขามเปียกค่ะนี่ ใส่น้ำส้มขามเปียกไปค่ะหนึ่ง สอง สามเลยให้น้ำเยอะๆ ตัวเดียวจะเปรี้ยวแรงกา ไปใส่ น้ำปลาร้าเพิ่มนะ อ่าเดี๋ยวชิมก่อนว่าได้ยัง ยักเค็มๆไปนะ ใส่น้ำส้มข้ามเพิ่ม อีกสักช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มสักนิดก่อน มันจะเค็มไป ค่ะน้ำตาลเกือบเท่าเมื่อกี้เลยน้อยว่าเมื่อกี้นิดนะ นี่ค่ะน้ำ ประมาณนี้ เอาคลุกๆชิม อืม ได้แล้วนะ ได้แล้วเราใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศไปค่ะ สองหน่วยเลย มะเขือเทศ นี่ ของเพื่อนๆทำแบบไหนกันบ้างเนอะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ ใส่เส้นหลอกก็เลยจ้า ใส่หมดเลย แต่ว่านี่กินคนเดียวนะทำไม่เยอะ ดี ยาหอมเร็ว กะกาใส่ ขอใส่นี่ก่อน ปึ๊บใส่หมดเลย แต่ว่า ปูติดไม่ใส่นะ เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ในจานเลยใส่อันนี้ ผักกาดรั่งบ้านเรา ใส่หอมๆนะเคยไปกินที่ร้านร้านหนึ่งเขาใส่ มันมันร่อยดีอะมันหอมตึงก็เลยเออเอามาใส่เลยมั่งกะร่อยดี นี่ แล้วก็คลุกๆไป เสร็จแล้วถึงการใส่เส้นขนมจีนเลย เป็นตำซั่วเลยนะ ใส่เส้นขนมจีนไปในนี่เลย นี่ พอแล้ว ทีนี้ก็เรา ยั่วไปหน่อยๆค่ะคลุกกันแหละ คลุกคลุก อืมสองตีพอ โอเค ดี ส้มตำทิฟฟี่น่ากินไหม นี่ ทีนี้ก็ตักใส่จานเลย ที่เรามีปูไว้แล้วทิฟฟี่ไม่ได้เอาปูลงไปคลุกนะ เดี๋ยวมันทิ่มยาก นี่ มาจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเลย มากินส้มตำบ้านทิฟฟี่ ตามมาเลยจ้า นี่ เสร็จแล้ว มาจ้าทีนี้ ปูอยู่ข้างล่างไม่ช่วยไม่งามเลยเอาปูขึ้นมาไว้ข้างบนนิดนึง นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ น่ากินไหม โอ้ นั่นซึ่งกาทีนี้ โรยเล็ด ต่อแต้ไปค่ะ รสเล็ด ปันก็เรียกอะไรกันมั่งบ้านทิฟฟี่เรียก ต่อเทสต่อเบ้าต่อแต้โอ้หลายชื่อนะ ดี อืม น่ากินอย่างแรง นี่ค่ะเพื่อนๆ มากินกับทิฟฟี่ไหม แลเด็กอุ้ยยะน้ำ อืมหอมมาแล้ว น่ากินมากๆเลย นี่ค่ะส้มตำของทิฟฟี่เสร็จแล้ว กายทำลายเต็ก <laughs> มาค่ะผมเมพี่น้องทุกคน มากินส้มตำกับทิฟฟี่กันค่ะ เดี๋ยวขันนั้นคลิปนี้ทิฟฟี่ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทิฟฟี่กันคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย